ครูบอกเลยคุณไม่มีต้นทุนชีวิตคุณเป็นมหาเศรษฐีได้ถ้าคุณฟังไลฟ์นี้ ฟังให้ดีนะ ทุกครั้งที่คุณจะซื้ออะไรหรือจ่ายอะไรออกไปก็ตามสิ่งแรกที่คุณจะต้องถามเลย ไม่ซื้อได้ไหม ไม่มีได้ไหม ไม่เอาได้ไหม เสร็จแล้วพอคุณถามเสร็จว่ะสมมุตินะคะ เรามีต่างหูแล้ว20คู่ เราไปห้างทุกคนมันมาใหม่ต่างหูรูปหัวใจรูปมาใหม่สวยมากมันล่อใจล่อตาแล้วถูกด้วย3คู่ร้อยโอ้ยแค่3คู่ร้อยกูหาเงินได้วันละล้านอะ อย่างเงี้ย มันจะเข้าข้างเต็มตลอดแหละทุกคน พอเราเดินไปฟังนะทุกคนฟังก่อนนะ ถามตัวเองทันทีว่า ไม่ซื้อได้ไหมถามก่อนนะอย่าไปถามแม่ค้านะเดี๋ยวโดนด่าถามในใจเราก่อนว่าไม่ซื้อได้ไหมไม่มีได้ไหมไม่ใช้ได้ไหม ถามก่อนเลย จำไว้นะคะถ้าคุณอยากเปลี่ยนภพภูมิ พอถาม ฟังนะคะ ถ้าหลอกตัวเองก็แล้วแต่เอาที่สบายใจ เราจะบอกว่าไม่มีก็ได้นะเพราะมันก็คล้ายๆที่บ้านนั่นแหละ ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะ ทุกคนสมมุติครูอยากได้มากแต่ถ้าครูไม่ใส่ล่ะอะสมมุตินะคะ ครูไม่ใส่ต่างหู มันไม่ได้ทำให้ความสวยครูลดน้อยลงเลยนะทุกคน มันไม่ได้ทำให้ความมั่งคั่งความเจริญรุ่งเรืองของครูลดน้อยลงเลย มันเป็นการฝึกพลังภายในอะค่ะ วันนี้คุณเปรียบกับครูไม่ได้นะ เพราะครูสามารถใช้จ่ายอะไรก็ได้ที่อิสรภาพแล้วอะค่ะ วันหนึ่งที่คุณหมดหนี้มีอิสรภาพคุณจะเป็นอย่างครูได้ แต่ต้องเริ่มฝึกเหมือนกันค่ะต้องเริ่มฝึก จากที่ไม่ใส่ได้ไหม เห็นไหมพอไม่ใส่ก็ไม่เห็นมีใครด่าครูเลยว่าทำไมมึงไม่ใส่ตุ้มหูเนี่ยมึงไม่ใส่ตุ้มหูแล้วหน้ามึงประหลาดมากอย่างเงี้ยไม่มีค่ะ เราบอกตัวเองต่างหากอะว่าเราอยากได้ฉันจะเอามันสวย แค่นั้นเองทุกคน ถ้าคุณจะเปลี่ยนภพภูมินะคุณต้องมีคำถามและคำตอบให้ตัวเอง นะคะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนจริง เสื้อผ้าอะ วันนี้อย่าบอกทุกคน ครูเป็นคนที่ประหยัดมากบอกเลยใส่เสื้อผ้าตัวละ199 200 300ไม่เกินนี้ ถ้าครูไม่ใช่ผู้บริหารระดับบนไม่ใช่เจ้าของแบรนด์ไม่ใช่มหาเศรษฐีหลักร้อยล้านพันล้านในวันนี้ ครูไม่มีทางซื้อเสื้อผ้าสุรุ่ยสุร่ายนะคะไม่มีทางค่ะเพราะครูบอกกับตัวเองว่าเสื้อผ้ามันเป็นแค่ตัวหุ้มห่อเราอะค่ะให้เราอะไม่โป๊ไม่เปลือยออกไปไหนได้ไปตลาดได้ไปอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแต่ทุกวันนี้มันเหนือกว่าคำว่าใส่หุ้มห่อตัวเอง เพราะครูเป็นใคร เพราะครูเป็นเจ้าของแบรนด์ครูเป็นคนที่จะต้องสร้างหมื่นล้าน เสื้อผ้าต้องสำคัญ เครื่องประดับต้องสำคัญ เครื่องตกแต่งร่างกายต้องมูต้องสำคัญ เล็บเล็บต้องมา ผมทุกอย่าง มันต้องเสริมความเป็นหมื่นล้าน แยกออกไหมคะ แยกออกไหม แต่ในวันที่เรากำลังสร้างตัว ในวันที่ตัวคุณกำลังสร้างตัวเหมือนครู คุณต้อง adapt ของของคุณมาเป็นของใหม่ประดับคุณให้คุณอลังการให้ได้ ทุกคนไปดูครูเมื่อ4 ปีที่แล้ว กับ5บทเรียน แก่มากเก่ามากใส่เสื้ออะไรวะคอย้วยยานไปดูได้เลยนะคะเสื้อออกสีดำๆย้วยยาน ใส่สูทนี่สูทหรือว่าผ้าขี้ริ้วมึงวะไปดูได้เลยค่ะ เพราะเราต้องปรับค่ะเราต้องปรับทุกคนเรายังไม่ได้รวยมั่งคั่งแบบว่า เราต้อง adapt ใช้เสื้อยืดที่เรามีใส่ เสื้อสูทที่เรามี เรามีเท่าแต่เราต้องรู้สึกมั่งคั่ง รู้สึกว่าแต่วิชากูเยอะนะเฮ้ยวิชากูเยอะนะปล่อยวิชาให้เยอะที่สุดเรื่องเครื่องแต่งกายเรื่องแต่งหน้าเรื่องอะไรไม่ต้องสนใจ ถ้าครูทำไม่ได้ครูสอนคุณไม่ได้อย่างที่บอกสู้ให้เราเป็นมหาเศรษฐีดีกว่าค่ะ เป็นมหาเศรษฐีในแบบของเราค่ะ